สวัสดีค่ะ วันนี้ป้า BamTourKinTiew พากินโรตีอร่อยนะคะ ตลาดสันป่าข่อยเริ่มขายตั้งแต่ 15 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ ขายดีมากเลยนะคะ อยู่ที่ศาลพระภูมินะคะ หน้าศาลพระภูมิสวยอร่อย อร่อยมากๆเลยนะคะ อร่อยโรตีโคตรอร่อยเลยนะคะ อร่อยโคตรถูก ราคาเริ่มต้นที่ 10 บาทนะคะ ธรรมดานะคะ เริ่มต้นที่ 10 บาท อร่อยอร่อย แวะมาทานกันนะคะ ตลาดสันป่าข่อย อร่อยมากๆเลยนะคะ มีทุกอย่างให้เลือกสรรนะคะ แวะมาได้เลยนะคะ เที่ยวเชียงใหม่ หาที่กินอร่อยๆ ตามรอยป้าแบมมาเลยจ้า สุดยอดทุกเมนู เมนูอร่อยนะคะ อยากกินอะไรของคาวของหวานมีหมดทุกอย่างเลยนะคะ เที่ยวตลาด เที่ยวตลาดนัด มีหมดนะคะ เพียบเลยนะคะ ตามรอยมาเลยจ้า ถนนคนเดินวันอาทิตย์วันเสาร์ก็มาเที่ยวกันได้นะคะ สุดยอดเลยค่ะ ยินดีต้อนรับสู่เชียงใหม่นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามทุกกำลังใจ อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดการติดตามด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณพี่น้อง FC ทั่วโลกนะคะ อร่อยอร่อยแวะมาเลยนะคะ โรตีใส่นมนะคะ ใส่นมนะคะ ไม่ใส่น้ำตาลนะคะ อร่อยมาก เข้มข้น เข้มข้น เจ้มจ้นมากเลยนะคะ แวะมานะคะ 10 บาทเองค่ะ ราคาเริ่มต้น 10 บาทนะคะ Thank you for watching. Thank you for subscribe and to see every day 3 p.m. and 9 p.m. Thank you so much. Take care and stay safe too, my friend. Bye.